นโมมิพุทธเตจะสารตานตยธรรมมิกาเตจะปัสสิติปัสิเทวานารายารมิสุราสิติพรหมาจะอินทาจจตุโลกาคัมภีรากาฮาสมุทา ผู้ตุงขังข้าจะสารพัดชัยาปาสีพิปาวันตุเตใจยาชัยาทอรรณีทอราณีอุทาทิอุทาทินาทีนาทีใจยาชัยาขะคนละตนละนีสัยนิไรใสเสนนเมรุราชพ้น นรจีชัยยชัยคัมพีประสมพีนาเขนทานาคีปีสัตยาภูตากาลีชัยยชัยตุนนิมิตาโรจีชัยยชัยสิงคกีสุธาธานามุคาชาชัยยชัยวรุณ นามุคาสาตราชัยยะชัยยะจมปาทินาคากุลกขันทกชัยยะชัยยะกัสยาพลนาตุรงสุกรภุชมสีหาพิยาคาทีปาชัยยะชัยยะวรุณนามุคาญาตราขิตาคิตาเสหนาฮาริ ปูนาสุทีนอรณีชัยยะชัยยะสุขาสุขาทีวีชัยยะชัยยะทอราณีตาเลสัทาสุชัยยะชัยยะชัยยะทอราณีสันตินสัทาชัยยะชัยยะมังการัญญาภาวะเคชัยยะชัยยะวรุณนายา เขชัยยาชัยยารักษาเสสุรภูชาเตชาชัยยาชัยยาพรหมินทักขานาชัยยาชัยยาราชาธิราชศาสชัยชัยยาชัยาปัาวิงสัพพังชัยยาชัยยาอรหันตา ปัจเจกพุทธะสาวังชัยยะชัยยะมหสุโรฮาโรหารินเทวาชัยยะชัยยะพรหมมาสุรักโคชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโหวิรูปะโคจันทิมารวิอินโทจเวเณตโยจักเวโร วารุณโอปิจาอาคิวายโอจับปาจุนโหกุมาโรทาตารัาโกอัทธาราสมาฮาเทวาสิทพิตาปัสสัตถายออิสีโนสาวกะสัพพาชยาระโมพวันตุเตชยธรรมโม จะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยโสทีภาวนตุเตเอเตนะพุทธะเตเชนะโหตุเตช้ยามังคาลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโต ayam merasa Bikmato paracayo mata cayo uko sayam pamu di tahajaya tata prama mahisino cayo pi putasa ayam merasa paracayo Uko sayam ko, di man dehe pamuk, di tahachay yathata, intakana mahisino chayo. Bihiputasasiurimato ayam maras at chapa, Uko sayampo manehepa mu ti taha caya tata tewakana mahe si sirimato ayam marpa Bi mato para พุทธิมันเนปะโมทิตาชัยยะตะทาสุปันนะคะนมหิสินชยโยปิปุทธัสสริมโตอยมมรสสะจะปิมาโตปราชะโยอุโคสะยัมโพธิมันเนปโมทิตชัยยะตทา na kaka -ka sino -jayo -ayam chayo pi putasa mato ayang marasa pa pi mato para chayo โอทิมันเดปามทิตาชัยะตาธาสารัมภาคนาเมหิสโนชาันโตโอทิยามูเลสักกายนั่งนันทิวัตโนเอวังตาวังมิชายโยโอหิชายตสุชายามังคาเล อภาราชิตาพันลังเกสีเสปะทวิโปคเรอภิเสเกสะพระพุทธานังอักขปโตปโมตติสุนักตังสุมังคัลังสุปาพาตังสุหุตตังสุขานุสุโมหโตจัสุยิ ทั้งพระมาริสุปัทกีนังกายกรรมมังวาจกรรมังปัทขีนังปัทกีนังมนกรรมังปานิทีเตปัทกีนาปัทกีนานิกัตตวานละพันตเปปัทกีเนเตอัถลัต ทาสุขิตาวิรุณหะพุทธาสาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสะหสัมเบยยติภิสุนันตุโหนโตเยเทวาอสสมิทาเนอตทิกาตาทิขายุกา sathaho tu sukhita hantu sabbatha tu sabbasatta nang rakhan tu kinasasa nang yaka kipatana tesam sabbe purento kali pawat santi wat sanga sab ต ang nivar Tuchas ສພທາ ka ya suhang kiti su ุ h ອ rahan tu า r a h a